เฮ้อ ทำไมช้าจังนี่กี่โมงกี่ยามแล้วนะ เมื่อไหร่จะมาสักที
มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เฮ้อ เธอไปทำอะไรมาอยู่เนี่ย ทำไมถึงช้าจัง
ขอโทษด้วยนะครับขอโทษด้วยนะ
ไม่เป็นไรรีบไปเถอะเร็วๆเข้าเดี๋ยวสาย
ไปไปไป
ฮ่า ถึงสักที
ถึงแล้วถึงแล้ว
โหตื่นเต้นจังเลย
ตื่นเต้นมากๆเลยนะครับ
ไปลงกันเถอะ มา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 
ยินดีต้อนรับสู่จูราสสิค ปาร์คนะครับ
อ๋อ สวัสดีค่ะ
ทางเราได้เตรียมรถไว้ให้พวกท่านแล้วนะครับ
อูขอบคุณมากนะ ว้าว รถมาแล้วเธอ
ว้าว
ไปไปขึ้นกันเถอะเธอ
ไปไปไป
โอเค ไป let's go โห เธอ นั่นมันทีเร็กนี่
ใช่ตัวใหญ่มากเลยนะเนี่ย
ใช่ ตัวเบลเลอร์เลย โห เธอ นี่มันสายพันธุ์อะไร ทำไมดูเท่จังเลย
ชื่อมันชื่อไทรเซราทอปส์น่ะ
โห น่ารักมาก โห เธอดูแพ็คคีเซฟาโลซอรัสดิ ออกลูกตั้งสองฟองแน่
ใช่ใช่
โห เธอนี่มันสไปโนซอรัสนี่
ใช่ดูน่ากลัวจังเลย
โหกำลังกินอาหารอย่างอร่อยเลย นี่เธอรู้ไหมว่าเวโรซีแรปเตอร์เนี่ย เป็นสายพันธุ์ที่ฉลาดที่สุดในบรรดาไดโนเสาร์เลยนะเนี่ย
ไม่บอกไม่รู้เลยนะเนี่ย
แน่นอนอยู่แล้ว ไปเธอเรามาแวะนั่งพักกันก่อนปะ
มาเรามานั่งพักกันเถอะเธอไปกินไอติมกันไหม
ฉันจะกินเต้าทึง
ไปไปงั้นไปดีกว่า
ไปไปป้าคะ ขอเต้าทึงหนึ่งถ้วยค่ะ จัดไปเลยจ้ะหลาน ขอบคุณนะคะ
ไปไปเรากลับกันเถอะ
โอเคจ้า เฮ้อ ถึงที่รถสักที
ไปไปรีบไปกันเถอะเราจะได้กลับบ้านกัน
โอเค เธอกลับรถดีๆนะ Let's go.